Asset Story วันนี้เราอยู่กันที่บ้านพูลวิลล่าสไตล์มินิมอลโมเดิร์นนะคะ ซึ่งภายในนะคะจะตกแต่งแล้วมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นค่ะ เชื่อไหมคะว่าบ้านพูลวิลล่าที่นี่นะคะ ขายออกไปไวมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่ายังไม่ทันได้เปิดตัวกันเลยนะคะ ก็คือขายไปเกือบหมดโครงการแล้วค่ะ ที่นี่จะมีเพียง เจ็ด หลังนะคะ ซึ่งตอนนี้ขายไปแล้ว ห้า หลังนะคะ เหลืออีก สอง หลังสุดท้ายเท่านั้นนะ บ้านที่เจจะมารีวิววันนี้นะคะ เป็นบ้านพูลวิลล่าที่อยู่บนทำเลดีย่านหางดงนะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่า Developer เขาจะตั้งราคาขายเพียง เจ็ดล้านแปดแสน บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งราคานี้นะ เป็น สี่ ห้องนอนนะคะ แล้วก็ ห้า ห้องน้ำด้วยกันเลยนะคะ บนเนื้อที่ดินเริ่มต้น หกสิบสองจุดสาม ตารางวาค่ะ เป็นพื้นที่ใช้สอยด้วยกันทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรเลยนะ เฟอร์นิเจอร์แต่งให้ครบจบเลยค่ะ เราเพียงแค่เก็บกระเป๋าแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่เท่านั้นเอง และด้วยสไตล์บ้านโมเดิร์น Japanese นะคะ ที่เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบัน หน้าบ้านที่กว้างขนาดนี้ทำให้ตัวบ้านดูใหญ่มากๆค่ะ บ้านทำเลดีนะคะ ตั้งอยู่ทางเข้าหมู่บ้านวังตาลค่ะ ตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง ขับรถเข้าออกได้สะดวกสบายเลยนะคะ เพราะว่าไม่ไกลจากถนนใหญ่เลย มีถนนใหญ่ตั้งแต่ถนนเส้นเชียงใหม่หางดง มาถึงยังตัวโครงการเลยค่ะ ด้วยทำเลดีแบบนี้นะคะ ทำให้บ้านหลังนี้นอกจากจะเหมาะกับครอบครัวที่หาบ้านพูลวิลล่าอยู่อาศัยกันเองแล้ว ก็ยังเหมาะกับนักลงทุนที่อยากจะหาบ้านทำเลดี ราคาดีไปต่อได้ ปล่อยเช่ารายเดือนได้เพิ่มเข้าไปในพอร์ตนะคะ ที่นี่เป็นโซนที่มักจะหาผู้เช่าได้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะที่นี่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติกว่า ห้า แห่งกันเลย เดินทางใช้เวลาเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็ถึงกันแล้วค่ะ บ้านที่เจจะมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นบ้านที่โอนไปยังเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านตัวอย่างด้วยนะ เพราะว่าเจ้าของนะคะ ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างเจ้าของบ้านหลังนี้เขาก็ปล่อยเช่าด้วยเช่นกันนะคะ ตอนนี้ทางโครงการก็เช่าเป็นบ้านตัวอย่างอยู่นั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอาจจะพาไปดู วิวนะคะของหลังที่เหลืออยู่นะคะ ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าวิวดีไม่แพ้กันกับบ้านหลังนี้เลยค่ะ ตำแหน่งนี้จะเป็นประตูทางเข้าเล็กนะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าออกทางนี้ได้เช่นกันค่ะ มี mailbox ติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่ติดตั้งทุกอย่างให้ครบจบมากๆจริงๆค่ะ ครบจบยังไง เดี๋ยวเจจะพาไปดูกันทีละจุดเลยนะ ตำแหน่งตรงนี้จะเป็นลานจอดรถแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นพื้นที่จอดรถอยู่ใต้ชายคาเลยนะ ใต้ร่มเงาเลยนะคะ ตรงนี้จอดได้สองคันค่ะ แล้วก็เหลือสเปซพอที่จะจอดมอเตอร์ไซค์หรือว่าบิ๊กไบค์ได้อีกหนึ่งคันเลยนะ ประตูตรงนี้เป็นแบบรีโมทอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็คือเก็บของเลยค่ะ อันนี้ทีวีเพิ่งมาติดตั้งไปนะคะ เป็นห้องที่เก็บของได้เยอะมากนะ เผื่อใครจะตีกอล์ฟอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถุงกอล์ฟใส่ตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเจพาลอดตรงนี้ไปก่อนนะคะ ตำแหน่งตรงนี้เป็นด้านข้างบ้านค่ะ ซึ่งบริเวณตรงนี้ก็เหมาะที่จะเผื่อใครที่จะชอบทำกับข้าว แล้วก็ปลูกพวกใบกะเพราหรืออะไรเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทำสวนอย่างเงี้ยค่ะ ก็บริเวณตรงนี้สามารถทำได้เลยนะ ด้านในสุดจะเป็นแทงน้ำนะคะ แล้วก็ปั๊มน้ำค่ะ ตรงนั้นก็จะมีถังแซกด้วยนะ ตำแหน่งโรงจอดรถนะคะ เขาก็มีปลั๊กไฟแล้วก็มีก๊อกน้ำสนามให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เขาก็ทำเป็นอีกช่องลมด้วยนะ ทำให้ลมผ่านเข้าออกตรงนี้ได้สบายเลยนะคะ และตรงนี้เราก็สังเกตเห็นแล้วนะคะ ว่าเขาจะมีกล้องวงจรปิดนะคะ ซึ่งที่นี่เขาติดกล้องวงจรปิดให้ทั้งหมด แปด ตัวรอบๆบ้านเลยนะ แล้วก็จุดสำคัญภายในบ้าน ตำแหน่งตรงนี้จะเป็น อี วี Charger นะคะ ซึ่งก็นั่นแหละค่ะ หากใครเป็นรถไฟฟ้าก็สามารถที่จะมาจอดได้เลยนะ ตำแหน่งนี้จะเป็นประตูทางเข้าหลักของบ้านแล้วนะคะ ซึ่งเขาติด digital door lock ไว้นะ ก็คือใช้กดรหัสได้ค่ะ แล้วก็เป็นสแกนนิ้วนะคะ แล้วก็ใช้คีย์การ์ดได้นะ ตำแหน่งนี้ก็มีปลั๊กไฟเพิ่มอีก สอง จุดนะคะ เจชอบตรงนี้ด้วยนะเนี่ย เขาแบบลดความเป็นโมเดิร์นขึ้นมา เขาก็ทำตรงนี้ค่ะ เป็นโค้งในลักษณะนี้เนาะ จริงๆก็คือเป็นการแบ่งส่วนกันด้วยค่ะ ว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดเราหลุดมาตรงนี้แล้วมันจะเป็นโซนสวนนะซึ่งด้วยความที่ว่าบ้านหลังนี้เนาะเขาตั้งใจเอาไว้ปล่อยเช่าเนาะ แล้วก็อีกอย่างคือบ้านหลังเนี้ยเขาอยู่แปลงมุม แล้วเขาว่ามีพื้นที่ด้านข้างสระว่ายน้ำนะคะ ตรงนั้นเขาก็จะทำเป็นสนามหญ้าเป็นพื้นที่สีเขียวไปนะคะ แต่ว่าตำแหน่งตรงนี้ค่ะเขาก็ลงเป็นอิฐบล็อกไว้นะคะ ซึ่งก็ทำให้บ้านบริเวณตรงนี้ดูเรียบร้อย แล้วก็สามารถมานั่งเล่นช่วง อากาศดีๆได้นั่นเองค่ะ ซึ่งหากใครที่จะอยู่บ้านนี้จริงๆเจมองว่าตำแหน่งตรงนี้ถ้าทำเป็นแบบพื้นที่สีเขียวเป็นสนามหญ้าอย่างเงี้ย เออ มันก็ดูเขียวดีนะ เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้ค่ะ มันจะติดกันกับ โถง living area ที่สูง double volume เลยนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเลยนะคะ คราวนี้เราก็เข้ามายังภายในบ้านแล้วนะคะ โถงตรงนี้จะเป็นโถง double volume เลยนะคะ ก็คือสูงสองชั้นกันเลยนะ ตำแหน่งตรงนี้ทำให้เรามองเห็นเวลาสมมติลูกๆเรานะคะ ที่จะเดินเข้าห้องนอนไปอย่างเงี้ย เออเราก็สามารถมองเห็นความเป็นไปภายในบ้านดีนะ เจชอบที่นี่เพราะว่าฟังก์ชันมันใช้งานครบจบ ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านที่ขนาดเพียง หกสิบสองจุดสาม ตารางวานะคะ มันก็จะมีพื้นที่แล้วก็มีฟังก์ชันที่มันครบจบ พื้นที่ใช้สอยที่จัดเต็มที่ สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรกันเลยค่ะ เนี่ย อย่างอันเนี้ยก็เออเขาก็จัดสรรพื้นที่เก่งมากเลยค่ะ ทำให้มีโถงสูงแบบนี้ได้ด้วยนะ ตำแหน่งนี้เขาก็วางเป็นโซฟานะคะ ซึ่งอันเนี้ยวางนั่งไปเสร็จรวมๆกันได้หกคนเลยนะ ขนาดใหญ่ตรงเนี้ยสองจุดเลยนะคะ ม่านตรงนี้เป็นระบบไฟฟ้านะ ก็สั่งเปิดปิดได้ที่รีโมทนะคะ หรือว่าจะ สั่งผ่านมือถือเราก็ได้นะ เพราะว่าบ้านที่นี่นะคะจะเป็นสมาร์ทโฮมด้วยนะ ซึ่งจะสมาร์ทโฮมโถงบริเวณตรงนี้นะ สมมติเวลาเราเข้าออกบ้านช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยเนาะ เราก็อาจจะสั่งเปิดไฟตรงโถงไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เปิดแอร์รอเราเลยอย่างเงี้ย เออ ดีเนาะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นห้องนอนชั้นหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งห้องนอนชั้นหนึ่งตรงนี้เนาะ เป็นบ้านที่ให้ห้องนอนชั้นหนึ่งที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ใส่เป็นเตียงนอน queen size ไว้นะคะ ซึ่งก็ทำให้พื้นที่ห้องเนี้ยก็ยังใหญ่อยู่ดีนะ เขาได้ซ่อนไฟแล้วก็ built-in กุผนังไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากแล้วก็ใส่ทีวีให้ ทุกจุดกันเลยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็เป็นทีวีที่แบบไม่ได้ให้มาเล็กๆนะคะ ให้มาใหญ่เลยนะ ตำแหน่งตรงนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ซึ่งก็จะลิงก์ติดกันกับบริเวณที่อาจจะเหมือนแบบเอาไว้นั่งเล่นอ่านหนังสืออย่างเงี้ยเนาะ ตรงนี้ก็ให้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ built-in ตู้เสื้อผ้าให้ขนาดใหญ่เลยค่ะ คือใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากเลยเจชอบนะ คือเป็นบ้านที่แบบเขาใส่ใจ detail เดียวค่ะ ใส่ใจความต้องการแล้วก็ตอบโจทย์กับคนในยุคปัจจุบันเนาะ อันนี้เป็นห้องน้ำแล้วนะคะ ซึ่งดูจากตัวเจได้เลยนะ ห้องน้ำคือสเกลคือใหญ่มากจริงๆค่ะ อันนี้เขาก็ติดเครื่องทำน้ำร้อนให้นะคะ มี rain shower ให้ด้วย แล้วก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะคะ แล้วก็ความใส่ใจของเขาเนาะ ด้วยความที่ว่าห้องนอนชั้นหนึ่งแล้วค่ะ ปกติแล้วอาบ้านไหนที่มีมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยเนาะ เราก็มักจะให้เขาอยู่ชั้นหนึ่งใช่ไหมคะ ซึ่งสะดวกมากเลยค่ะ ขนาดบริเวณโซนเปียกโซนแห้งอ่ะ เขายังไม่มี step เลยนะ เฉพาะห้องนี้นะคะ กระจกก็ใหญ่ ตำแหน่งตรงใต้บันไดนะคะ เขาจะทำเป็นห้องน้ำแขกค่ะ ซึ่งไซส์กำลังดีเลยนะคะ พอเจเข้ามาตรงนี้ไม่ได้อึดอัดเลยนะ ตรงนี้เขาก็จะมีโถสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ โถสุขภัณฑ์นะคะ เขาก็ใช้เป็นแบบชิ้นเดียวนะ นี่ชอบซิงค์ด้วยค่ะ ถึงพื้นที่มันจะเล็กแต่ว่าแบบทุกอย่างให้แบบเต็มหมดเลยค่ะ และถัดบริเวณตรงนี้ไปนะคะ จะเป็นพื้นที่ dining แล้วค่ะ ซึ่งเพดานตรงนี้มันก็จะสูงอยู่นะคะ ก็คือไม่ใช่ double volume แต่ว่าเป็นเพดานของชั้นเดียวนี่แหละ แต่ว่าเป็นชั้นเดียวที่สูงนะ นี่ตำแหน่งนี้ก็มีกล้องวงจรปิดด้วยนะ เราสามารถวางโต๊ะขนาด แปด ที่นั่งได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดอยากให้มันดูสบายๆหน่อยอาจจะนั่งทำเป็น หก ที่นั่งนะ ไซส์ประมาณเนี้ยจริงๆทำเป็นประมาณ หก ที่นั่งได้นะคะ เพราะว่าโต๊ะอย่างโต๊ะตัวเนี้ยที่เขาให้มาในแพ็กเกจนะคะ ก็คือพับเก็บตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ก็จะทำให้บริเวณตรงเนี้ยมันโล่งขึ้น แล้วก็นั่งประมาณ สี่ คน หรือว่าจะนั่งท้ายโต๊ะหัวโต๊ะเพิ่มอีก สอง ก็จะเป็น หก นะคะ ซึ่งของทุกอย่างที่เราเห็นในวิดีโอวันนี้นะคะ รวมอยู่ในราคา เจ็ดล้านแปดแสน แล้วนะ ราคาดีมาก ติดกันเลยนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ เนี่ยเจแนะนำนะอาจจะพับโต๊ะไว้เนาะ เราอาจจะเปิดใช้โต๊ะเวลาเรามีเพื่อนๆมาที่บ้านนะคะ หรือว่าครอบครัวมาเยี่ยมหาเนี่ย แล้วบริเวณตรงเนี้ยจริงๆเราทำเป็น island ที่แบบฝั่งนึงติดฝั่งเนี้ย เนี่ย มันจะสวยมากๆเลยนะคะ มันจะลงตัวมากเลย ตอบโจทย์คนที่แบบชอบทำกับข้าว หรือว่าทำให้บ้านหลังเนี้ยมันดูมี มีมิติขึ้น ส่วนแอร์นะคะ บริเวณตรงโถง living นะคะ กับแอร์บริเวณ dining ตรงนี้เนาะ เขาจะติดเป็นแอร์ในลักษณะนี้นะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาให้ บี ที ยู ใหญ่เลยนะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนนะคะ ก็คือเย็นทั่วบ้านเลยค่ะ จากที่เจเดินรีวิวตรงเนี้ย ก็คือเย็นสบายเลยนะ เพราะว่าเขาบังคับแอร์แล้วก็เนี่ยพุ่งไปหาตำแหน่งที่เราต้องใช้งานกันเลยนะ คือจัดสรร detail ได้ลงตัวมากเลยที่สำคัญนะคะ หากบ้านไหนที่ช่วงกลางวันมักจะอยู่ในบ้านหรือว่าทำงานกันในบ้านนะคะ ที่นี่เขาติดโซลาร์เซลล์ให้นะคะ ห้า กิโลวัตต์ให้เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งโซลาร์เซลล์ที่นี่นะคะ ผู้ที่มาติดตั้งให้นะคะ เป็นการไฟฟ้าค่ะ สบายใจหายห่วงกันเลยนะ ตรงนี้เป็นเตาไฟฟ้านะคะ มี hood ดูดควันให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เตาอบนะ จริงๆตรงนี้เราอาจจะเพิ่มเป็นไมโครเวฟอีกสักตัวนึง ตัวนี้ก็ครบจบแล้วนะคะ มี sink ให้นะ ตำแหน่งตรงนี้ค่ะเป็น built-in สามารถที่จะใส่ของได้เยอะมากเลยค่ะ ตำแหน่งด้านบนนี้ด้วยนะคะ ตู้ค่ะ ตู้เย็นเขาก็ให้มาไซส์ใหญ่เลยนะ แล้วเดี๋ยวเจจะพาไปดูครัวไทยกันต่อเลยนะ นี่ก่อนจะไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นเนี่ยค่ะ โซลาร์เซลล์นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพวก service ไฟ built-in ซ่อนไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ หลังประตูตรงนี้นะ จะเป็นโซนซักล้างค่ะ แล้วก็จะเป็นครัวไทย ซึ่งเจมองว่าครัวไทยของบ้านไซส์ประมาณเนี้ย ถือว่าให้มาใหญ่กำลังดีเลยนะคะเนี่ยค่ะ มี hood ให้นะคะ มีเตาแก๊สให้สองหัวค่ะ มี sink ครบจบมากนี่ค่ะ เครื่องซักผ้าค่ะ ครบได้ แล้วก็ตรงเนี้ยก็ยังเก็บของได้อีกเยอะเลยนะเนี่ยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะตากผ้าได้นะ หรือว่าเราจะไปตากผ้าโซนชั้นสอง มันก็มีพื้นที่ให้เราตากผ้าอยู่นะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ค่ะ เราสามารถเดิน service ได้หมดเลยนะ ก่อนเราจะขึ้นไปชั้นสองนะคะ เจจะพามาทุกคนมาชมบริเวณ บริเวณตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่อยู่ ใต้ ร่มเงาเช่นกันนะ ซึ่งตอนนี้ที่เจอยู่นะประมาณเก้าโมงนะคะ บ้านหลังนี้นะคะหันหน้าทิศตะวันออกนะคะ ก็จะมีแสงเข้ามาประมาณนี้เนาะ ซึ่งข้อดีก็มีอยู่นะ ก็คือช่วงที่แบบเป็นแดดคอยแล้วค่ะ แดดยามบ่ายแล้วเงี้ยค่ะ บริเวณตรงนี้ก็คือร่มแล้วนะ สามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ได้อย่างสบายเลยนะ ตรงนี้เขาก็วางเป็นเก้าอี้หวายเทียมไว้นะคะ แล้วก็มีโต๊ะตรงกลางตรงนี้ด้วยนะ และบ้านไซส์ขนาดนี้นะคะ เขาก็ยังให้สระว่ายน้ำที่ใหญ่ค่ะ ตรงนี้เป็นสระระบบน้ำเกลือนะ ขนาดแปดคูณสามเมตรค่ะ ตำแหน่งตรงนี้เขาจะทำเป็นที่นั่งไว้ให้ด้วยนะคะ เราสามารถที่จะนั่งแช่แล้วก็นวดตัวด้วยค่ะ เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้ค่ะ จะเป็นหัวเจ็ตสปานะ ด้านบนตรงนี้ค่ะ ก็จบงานไปด้วยหินอ่อนนะ ตรงนี้ กระเบื้องตรงข้างล่างตรงนี้ค่ะ เป็นกระเบื้องสีขาวนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสีใกล้เคียงกันกับบริเวณที่เจเดินอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะเข้าบ้านเราจากฝั่งนี้ได้ด้วยนะ เวลาเราเปิดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้พื้นที่ทุกส่วนนะคะ ของบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ เชื่อมโยงถึงกันหมดเลยค่ะ เผื่อแบบลูกๆเราจะเล่นน้ำอยู่ เราตั้งกินข้าวตรงนี้อะไรเงี้ยเนาะ ด้านหลังสุดตรงนี้นะคะ จะเป็น จุดล้างตัวค่ะ ซึ่งตรงนี้เขาจะจบงานด้วยหินทรายล้างนะคะ สีสันสวยงามเลยค่ะ ในลักษณะเนี้ยไม่อมฝุ่นด้วยนะ เพราะว่ามีฝุ่นมาปุ๊บก็คือเนียนตาเลยนะ และตำแหน่งเนี้ยค่ะ ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ของโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะ บริเวณตรงนี้ทั้งหมดนะคะ มันจะมีห้องเครื่องสระว่ายน้ำด้วย ด้วยความที่ว่าพื้นที่ของบ้านหลังเนี้ยเขามีสเปซนะคะ สวนตรงนี้ออกไปนะ ต้นไม้ที่เขาลงไว้บริเวณสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งทุกบ้านก็จะมีคล้ายๆกันนะ เขาอะค่ะเลือกเป็น ต้นน้ำเต้านะ ซึ่งเวลาต้นน้ำเต้าเขาแบบว่าเซตโฮไว้อย่างดีเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะแผ่กิ่งก้านสาขาได้สวยมากๆเลยนะ ใบร่วงน้อยด้วยค่ะ แล้วก็จะมีผลอะ สวยมากๆเลย คือเจเห็นเวลาเขาไปตกแต่งพวกตามคาเฟ่หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ นะคะ อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวจะพาขึ้นไปยังชั้นสองแล้วนะคะ พื้นของชั้นหนึ่งนะคะ เขาจะปูด้วยกระเบื้อง สีไม้นะคะ ซึ่งสีไม้เป็นสีที่โทนแบบอ่อน แล้วก็ละมุนตามากๆเลยค่ะ แล้วก็ปูในลักษณะก้างปลาด้วยนะ ยิ่งทำให้บ้านนะคะ มีความโคซี่มากยิ่งขึ้นนะ และบันไดตรงนี้นะ โห เขาทำได้แบบสเปซคือใหญ่มากๆเลยค่ะ เดินได้สบายเท้าเลยนะ ช่องตรงนี้ก็คือใหญ่มากๆแล้วที่สำคัญเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ เป็นไม้สักแท้เลยค่ะ เราจับก็เป็นไม้สักด้วยนะ แล้วก็ซ่อนไฟขึ้นมาค่ะ ตามทางตรงนี้ยาวๆเลยนะคะ ตำแหน่งตรงนี้เขาจะติดมูลี่ด้วยนะ เพราะว่าเราจะได้แบบเหมือนเลือกได้เนาะเนี่ย ชอบแสงมูลี่ค่ะ เวลาเราเอามูลี่มาแต่งให้มันใกล้เคียงกันกับแต่ว่าสีเดียวกันกับตัวม่านหลักของบ้านเนี่ยค่ะ มันดูทุกอย่างดูเป็นแบบในทิศทางเดียวกันหมดเลย พื้นชั้นสองนะคะ เป็นพื้น เอส พี ซี ค่ะ แล้วเขาเลือกสีให้มันดูละมุนละมุน นี่ค่ะ ตำแหน่งตรงนี้นะ เปิดออกไปปุ๊บจะมีระเบียงค่ะ ส่วนตัวเจชอบบ้านหลังนี้มากๆเลยนะคะ กับโครงการนี้มากเลย เพราะว่าด้านหลังตรงนี้ค่ะ เขาไม่ติดกับใครนะ เพราะว่าเขาเป็นถนนค่ะ ที่เข้าไปยังด้านในสุดจะมีบ้านของเจ้าของบ้านอยู่หนึ่งหลังนะ ใช่ เราก็จะทำให้เราไม่ติดกับใครเลยค่ะ เราก็จะติดแค่เพื่อนบ้านซ้ายขวาเท่านั้นนะคะ ซึ่งเขาก็จะไม่เปิดหน้าต่างนะคะ ไปปะกันกับอีกบ้านหลังหนึ่งด้วยนะ ด้านหลังตรงนี้เขาก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ซึ่งตอนนี้สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็นสีเหลืองเลยนะ ไกลๆตรงนู้นนะคะ เป็นดอยสุเทพนะคะ และบ้านหลังที่ยังเหลืออยู่นะคะ ก็คือได้วิวเดียวกันกับหลังนี้เลยค่ะ เพราะว่าอยู่ติดกันเลยนะ ตัวนี้เขาก็จบงานด้วยกระเบื้องนะคะ ซึ่งตำแหน่งตรงนี้หากเราแบบไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะตากผ้าได้นะ ตรงนี้ก็คือเป็นแดดตะวันตกพอดีค่ะ ก็สามารถที่จะตากผ้าแล้วก็แห้งได้สบายเลยนะ และนี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งมุมที่จะรู้สึกว่าที่เนี่ยเขาแบบจัดฟังก์ชันได้ดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เหมือนเป็นแบบโถง living เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตำแหน่งแบบ living area ของสมาชิกคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ คือถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านหลังที่แบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก็อบอุ่นมากๆเลย เจมาที่นี่ครั้งแรกก็คือแบบโอ้โห ประทับใจตบมือให้พี่เขาหลายรอบมากๆค่ะ เพราะว่าประทับใจใน sizing ของบ้านที่ใหญ่กำลังดี แต่ก็แบบโห สี่นอนสี่ห้าน้ำอย่างเงี้ยทำไปได้อย่างเงี้ยค่ะ เก่งมากๆค่ะ ตรงนี้เขาก็ built-in เป็นชั้นวางของนะคะ สมมติหากเราจะทำโซนตรงเนี้ยเป็นโซนนั่งเล่นจริงๆ เราอาจจะเอาทีวีจากห้องนอนสักห้องหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยค่ะ เอามาติดไว้ตรงนี้ก็ได้นะ ถือว่ามันก็ดีนะ วางโซฟาให้ด้วยค่ะ ครบจบมาก ตำแหน่งด้านนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนใหญ่นะ แล้วก็ห้องนอนเล็กนะคะ อีกสองห้องจะอยู่ด้านหลังตรงนู้นค่ะโอ้อันนี้เป็นห้องนอน master แล้วนะคะ ซึ่งฟังก์ชันคือครบจบเหมือนกันค่ะ นี่ อันนี้เขาก็บิวเป็นชั้นลอยไว้นะคะ วางทีวีไว้นะ เตียงนอนตรงนี้เป็น king size เลยนะคะ มีโต๊ะข้างเตียงซ้ายขวาเลยค่ะ กรุเป็นไฟนะคะ built-in กรุในลักษณะนี้เลย แล้วก็ซ่อนไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ห้องนอน master นะคะ จะมีระเบียงเป็นของตัวเองด้วยนะ ซึ่งตรงนี้ก็คือขนาดใหญ่เลยค่ะ มีพื้นที่ที่จะแบบเหมือนไปนั่งเล่นนะคะ เราอาจจะใส่เก้าอี้ตัวโปรดเราสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ จะมานั่งเล่น ตรงนี้เขาก็จบงานด้วยกระจก temper ด้วยนะ มันทำให้ บ้านมันก็ยังแบบดูเป็น mood and tone เดียวกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มีความเป็นมินิมอลโมเดิร์น และที่นี่นะคะ เขาก็ให้มุงลวดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกจุดของบ้านเลยนะ ครบจบ เนี่ยค่ะ พรม decoration พวกนี้ได้หมดเลยนะคะ ให้แบบนี้หมดเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำ master แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโซนเปียกนะคะ เหมือนที่เจบอกไว้เนาะ จะมีแค่ห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ ที่เขาไม่ได้ทำ step เนาะ อย่างอันเนี้ยเขาก็ทำ step ไว้ให้นะคะ นี่ แบ่งสีเอาให้ด้วยนะ จะได้ดูแล้วแบบเออดูลงตัว แล้วก็ดูแบ่งโซนนะคะ อย่างอันเนี้ยเป็นโซนเปียกเนาะ เขาก็จะติด rain shower ให้ ซึ่งห้องน้ำ master นะคะ มันจะมีทุกก๊อกตรงนี้ตรงนี้ค่ะ จะเป็นระบบร้อนเย็น เพราะว่าเขามีอ่างเนาะ อันนี้ก็จะแบบติดเป็นเครื่องทำน้ำร้อนไว้ให้นะคะ ตรงนี้มีอ่างอาบน้ำค่ะ ตำแหน่งตรงนี้ก็จะมีม่านมู่ลี่นะคะ และวิวนะคะ ที่เราจะเห็นนะ คือวิวดอยสุเทพค่ะ เวลาเราแช่อ่างตรงนี้ นี่ เห็นทุ่งนาด้วยแล้วก็เห็นวิวดอยสุเทพนะคะ สวยมากโหสุขภัณฑ์นะคะของคอตโต้ค่ะ อ่างก็คือให้ใหญ่เลย ตัวเสื้อผ้าก็ให้ไซส์มากำลังดีนะคะ แบ่งเป็น his and her ได้ค่ะ ตัวเครื่องแป้งใหญ่แบบนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็นทางเดินนะคะ ซึ่งก็จะพาเราไปยังปีกขวาของบ้านนะ ซึ่งด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ สองห้องเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาดูห้องนี้ก่อนนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องขนาดกลางนะคะ แล้วก็ห้องนอนสุดท้ายตรงนี้จะเป็นห้องไซส์เล็ก ซึ่งไซส์ compact กำลังดีค่ะ เข้ามาตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะวางของได้เยอะเลยนะ หรืออาจจะ built-in เพิ่มก็ได้หากเราอยู่อาศัยที่นี่อย่างจริงจังนะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งทำมาอย่างดีเลยนะเนี่ย ไซส์ก็คือกำลังดีเลยค่ะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนนะคะ มีทุกอย่างครบครันในนั้นเลย ดีเจชอบมาก คือเป็นบ้านที่แบบ ไซส์คือไม่ได้ใหญ่แต่ฟังก์ชันครบจบจริงๆค่ะ อย่างอันเนี้ยเขาก็ให้เตียงนอนมา queen size นะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีตู้เสื้อผ้า ตำแหน่งตรงนั้นมีหน้าต่างด้วยนะ เออ ตรงนี้ก็เห็นวิวดอยสุเทพด้วยนะคะ ตำแหน่งตรงนี้ เราก็สามารถที่จะนั่งทำงานค่ะเนี่ยค่ะ นั่งเปิดลูกๆนั่งทำการบ้านอ่านหนังสือนะคะ และอีกอันหนึ่งที่เจชอบนะคะ แกใส่ใจมากเลยนะคะ developer เจ้านี้ แกติดทีวีให้ทุกห้องเลยเนาะ แล้วก็อย่างทีวีในลักษณะเนี้ย คิดว่าอาจจะมีหลายบ้านนะคะ อย่างตัวเจเองแล้วว่าเวลาแบบห้องนอนอะเราก็จะไม่มีทีวีเนาะ แต่อย่างเวอร์ชันลักษณะเนี้ยอ่ะเขาก็เอาทีวีพับติดข้างไว้นะ แล้วเวลาเราจะใช้อะค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ จับขึ้นมาแล้วก็เอียงอย่างเงี้ย จริงๆขามันดัดได้ด้วยนะ เออ เจเจมือไม่ถึงนะคะ ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เอียงน้องไปทางนี้ได้สบายเลยนะ ก็คือถ้าว่าเกิดสมมติเรานอนแล้วก็พับทีวีเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วปลายเตียงนะคะ หรือว่าตำแหน่งตรงนี้ จะเป็นระเบียงนะคะ นะคะ ซึ่งก็จบงานด้วยในลักษณะเดียวกันก็คือเป็นแบบกระจก temper นะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ไซส์กำลังดีเลย เห็น courtyard กลางบ้านเราด้วยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ต้นไม้เขาก็แบบเขาให้ต้นไม้ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ สวยแล้วค่ะ แล้วตำแหน่งตรงนี้สามารถที่จะมองเห็นวิวของโครงการนี้นะคะ ไปจนถึงหลังสุดท้ายเลยนะซึ่งบ้านแต่ละหลังนะคะ ก็กำลังสร้างกันอยู่เลยนะ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ อย่างบ้านหลังที่เหลืออยู่นะคะ พร้อมเข้าอยู่ประมาณต้นพฤษภาคมนะ และอันนี้เป็นห้องนอนสุดท้ายแล้วนะคะ หรือว่าห้องนอนที่สี่ค่ะ นี่การจัดงานเขาก็จะคล้ายๆกันเนาะนะคะ มีโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ มีหน้าต่าง แล้วก็นี่ค่ะทีวีนะคะ ก็สามารถที่จะเลื่อนพับเก็บได้ค่ะ เอาออกมาตรงนี้หรือว่าพับเก็บไปก็ได้นะ ตำแหน่งตรงนี้นะคะ มันจะเป็นวิวด้านหลังนะนี่นะคะ แสงธรรมชาติเข้าถึงกำลังดีเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็ใส่เตียงเป็น สามจุดห้า ฟุตไว้นะคะ บิวอินกุผนังบนหัวเตียงนะคะ ซ่อนไฟค่ะ มีโต๊ะข้างเตียงด้วย แล้วก็นี่ใส่เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็คือใหญ่ใหญ่กำลังดีเลยค่ะเนี่ยค่ะ ข้างในก็จะมีลิ้นชักให้ด้วยค่ะ ด้านบนเก็บของได้อีกนะ ซ่อนไฟอีกค่ะ ตำแหน่งตรงนี้บิวเป็นชั้นวางของด้วย และห้องน้ำค่ะ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนอนเลยนะ ไซส์กำลังดีเลยค่ะ ขนาดเล็กและเช่นเคยนะคะ หากใครที่ชอบบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อ เจ เจ Asset Story ได้โดยตรงเลยนะ เหลือสองหลังสุดท้ายแล้วนะคะ ยังไงแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เพราะว่าราคานี้นะคะ ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลและดีมากๆเลยค่ะ สำหรับพูลวิลล่าย่านหางดงนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เข้าเมืองไปเพียงแค่ สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วนะคะ นานๆทีจะมีโครงการบ้านพูลวิลล่าดีๆแบบนี้เข้ามานะคะ คลิปหน้าเจจะพาไปรีวิวบ้านสวยๆที่ไหนนะคะ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราและทีมงาน Asset Story ได้ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ